ชีวิตเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียว หลังจากที่น้องวีวีมาโบสถ์ที่ New Wine Bangkok นะคะ บอกจริงว่าชีวิตนี้เขาไม่เคยไปโบสถ์สักที และไม่เคยคิดว่าจะมาเชื่อพระเจ้าหรือพระเยซูอะไรเลย บอกตรงเลยว่ามันไม่ใช่ทางเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้พี่บีบอกเลยว่าพี่บีไม่ผิดหวังเลยจริงๆ ที่เรามีหลานคนหนึ่งที่ชื่อน้องออน หลายคนที่นี่คงรู้จักน้องออนอรวรรณรัตนา เป็นหลานที่ได้พาลูกๆของพี่มาที่โบสถ์ที่นี่ แล้วก็พี่ก็ติดตามและเฝ้ามองชีวิตของลูกอย่างใกล้ชิดเลย พี่บีแอบมองอยู่เสมอ ทุกวันอาทิตย์ลูกๆจะมาโบสถ์กันตั้งแต่เช้า ก็ยังคิดอยู่ว่ามาทำอะไรกัน ทำไมเขาถึงขยันกันมาก ไปเช้ามืดเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของลูกเริ่มเห็นเป็นระยะระยะนะคะน้องวีวีหลังจากที่มาโบสถ์กับน้าที่โบสถ์ New Wine Church เนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนขึ้นมากๆนะคะ การพูดการจาน้องเปลี่ยนไป เขามีพระคำมาก เขาเป็นคนใจเย็นมาก เมื่อก่อนเขาเป็นคนหัวร้อน ขี้โมโหอะทำอะไรก็เร็ว และที่สำคัญน่ะที่เขาเปลี่ยนไปมากกว่านั้นอีกก็คือเขาย้ายจากโรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่งย่านรามคำแหงเนี่ยมาอยู่ที่เบธเอลโฮมสคูลโอ้ชีวิตเขา double เลยเหมือนได้พระพร double อะคืออันนี้เห็นชัดเข้าไปอีก คือแม่งง แม่งงว่าพระเจ้าจริงๆเหรอ เอ๊ะ ไม่ได้การแล้ว ต้องลองไปดู ต้องลองติดตามไปดู ก็ในที่สุดรู้เลยว่า โอ้ ที่เขาอุทานกัน โอ้ my god อ่ะ ใช่ โอ้ my god พระเจ้ามีอยู่จริง ทุกวันนี้พี่บีรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจร้อยเปอร์เซ็นต์พูดภาษาพระวิญญาณทุกวัน แทบจะทุกๆห้านาทีสองนาที พูดทุกที่ทุกเวลา การอธิษฐานพี่บีก็เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริง พี่บีเลยต้องมีความเบาในชีวิตเบามาก เดี๋ยวนี้ตัวก็เบาไปหมด ถึงแม้ว่าชีวิตนี้มาเจอช้า แต่ก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้ว เหมาะสมแล้ว มาทันเวลาพอดี ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณเบธเอลโฮมสคูลนะคะ ขอบคุณโบสถ์นิวาย ขอบคุณศิษยาภิบาล อาจารย์คมเอง อาจารย์หน่อย เพื่อนๆน้องวีวีทุกคนที่อยู่เบธเอล พี่น้องที่อยู่ที่โบสถ์ทุกๆคนเลย ที่คอยให้การสนับสนุนอวยพร ลูกๆของแม่บีคนนี้ เรารักที่นี่จริงๆ
วิธีประกาศข่าวประเสริฐง่ายๆ อยากให้พี่น้องร่วมกันช่วยกัน คอมเมนต์ กดแชร์คลิปคำพยาน คัดลอกลิงก์ ส่งให้คนที่รัก คนที่มีปัญหาในเรื่องนั้นๆ หรือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มครอบครัว กดแชร์หน้า Facebook ของทางคริสตจักร หรือกดไลค์ เท่านี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมากมายแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ